สวัสดีค่ะวันนี้เดินหน้าประเทศไทยนะคะกับดิฉันร้อยโทชลรัศมีงานทวีสุขนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อโรงเรียนแห่งความสุขเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของนักเรียนนะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเปี่ยมสุขนะคะ แล้วก็จะมีในฐานะของประธานนักเรียนนะคะซึ่งได้รับ รางวัลดีเด่นในนักเรียนดีเด่นในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศบาลนะคะท่านใจเพชรนะคะแล้วก็ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะสำหรับท่านผู้อำนวยการจารุวรรณนะคะจารุวรรณสุขเกษมท่านเป็นผู้ผู้อำนวยการโรงเรียนเปี่ยมสุขนะคะ ติดตามมาด้วยนักเรียนดีเด่นของท่านนะคะซึ่งเป็นที่น่าภูมิใจมากสำหรับประเทศไทยในวันนี้นะคะ ดิฉันนะคะจะขอเกริ่นนำก่อนนะคะสำหรับที่เราจะต้องได้พูดคุยในหัวข้อของโรงเรียนแห่งความสุขบ้านหลังที่สองของนักเรียนนะคะ เราจะเห็นได้จากการที่เรา ดิฉัน ก่อนที่จะมาที่สถานีนะคะเราจะเห็นนักเรียนในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านเกมนะคะตามห้างนะคะเพราะอะไรนะคะนักเรียนถึงจะไปอยู่ตามสถานที่นั้นๆนะคะเราจึงได้มาพูดคุยกันว่า มาเรียนแล้วไม่มีความสุขมาเรียนแล้วไม่เหมือนบ้านตัวเองมาเรียนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงไม่อยากเข้าโรงเรียนนะคะเราจึงได้รับเกียรตินะคะเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการแล้วก็ติดตามมาด้วยตัวแทนนักเรียนนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเราอยากจะเจาะลึกใน บทบาทในส่วนของนักเรียนนะคะเราขอเรียนเชิญ ในส่วนของท่านประธานนักเรียนนะคะ นักเรียนดีเด่นของโรงเรียนเปี่ยมสุขค่ะสำหรับ ในฐานะที่เป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนพี่ไรวันใช่ไหมคะพี่ไรวันปัจจุบันนี้พี่ไรวันทำงานในส่วนของโรงเรียนมีบทบาทยังไงแล้วก็ปัจจุบันรู้สึกยังไงกับโรงเรียนนะคะ
ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะคือ เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนเซนต์โยเซฟอะค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของนักเรียนทั้งหมดนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อย คนนะคะ ตอนนี้คือ สภาพนะคะส่วนมากของบริเวณโรงเรียนที่หนูนะคะ เป็นประธานนักเรียนคอยดูแลคือ ค่ะ โรงเรียนคือของเรานะคะ คือโรงเรียนเปี่ยมสุขนะคะ ตอนนี้คือ โรงเรียนของเราคือในลักษณะที่หนูมองนะคะ คือ ลักษณะคือ โรงเรียนค่อนข้างที่จะขาดเรื่อง
ค่ะในส่วนของของในด้านไหนคะด้านการเรียนเป็นยังไงอาคารเรียนเป็นยังไงคะนักเรียนในในส่วนของเรานะอาคารเรียนเป็นยังไงอาคารสถานที่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะในลักษณะที่หนูมองนะคะอาคารเรียนคือเหมือน นักเรียนจะไม่เพียงพอคืออาคารเรียนค่อนข้างจะทรุดโทรมค่ะตอนนี้คือลักษณะที่หนูมองนะคะ
ทำแล้วเรียนไม่รู้เรื่องก็เลยไม่เหมือนแบบเราเล่นเกมอยู่บ้านอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะมันเหมือนไม่เหมือนบ้านของเราเหมือนขาดอะไรบางทีอาหารที่โรงเรียน มันไม่พอค่ะสำหรับหนูเป็นตัวแทนหนูเป็นประธานนักเรียนมองแล้ว คือน้องๆยังทานอาหารไม่อิ่มค่ะโรงเรียนยังขาดแคลนเกี่ยวกับทางด้าน ทุนค่ะอยากให้ทางหน่วยงาน
อ๋อทุนการศึกษา
ค่ะอยากให้หน่วยงานมาช่วยเรื่องอาหารเรื่องเครื่องดื่ม หลายอย่างอะค่ะ
ห้องน้ำห้องท่าเป็นยังไงคะที่โรงเรียน
ค่ะไม่ไม่พอค่ะนักเรียนเยอะค่ะ
ไม่พอ อ๋ออย่างอันนี้ก็คือสะท้อนให้ผู้อำนวยการได้รับทราบด้วย
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่เป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนนะคะตัวแทนนักเรียนทั้งโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
คราวนี้เรามารับฟังในส่วนของเอ่อท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครราชสีมานะคะท่านได้ให้เกียรติเราเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้คำเอ่อ มาดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับท่านนะคะในฐานะที่ท่านนะคะ เป็นประธานชุมชนเปรียบเสมือนประธานชุมชนนะคะนายกนายกเทศมนตรีท่านได้มีบทบาทเข้ามามีส่วนร่วมในด้านการเรียนการสอนในส่วนของโรงเรียนให้โรงเรียนรู้สึกว่าโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สองของนักเรียนอย่างไรคะท่าน
ครับผมก็ ก่อนอื่นต้องขอเรียนก่อนนะครับว่า ในส่วนของ บวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนเนี่ย มันมีส่วนที่เกี่ยวเนื่องกันมา ตั้งนานแล้วนะครับผม ซึ่งคำว่าโรงเรียนเนี่ยมันเป็นรากฐานของ หัวใจหลักของการเปลี่ยนแปลงการศึกษานะครับทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับแล้วก็วัฒนธรรมนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เราเข้าสู่ทางด้าน เอ อี ซี นะครับซึ่งต้องการเตรียมคนเข้าสู่ทางด้าน อาเซียนนะครับ ดังนั้น ในส่วนของโรงเรียนก็คือต้องพัฒนาคนให้ เหมาะสม กับต่างชาตินะครับ ซึ่ง ในส่วนของทางด้านเรียนจะมีคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอยู่แล้วนะครับเข้าไปเพิ่มเติมในช่องว่างในส่วนของชุมชนนะครับเข้าไปใน มองมองปัญหาจากชุมชนเข้าไปในโรงเรียนนะครับแล้วก็เอาปัญหาจากโรงเรียนสะท้อนออกมาสู่ ชุมชนนะครับก็จะเป็นการลดช่องว่างนะครับ ทางส่วนของชุมชนก็จะ มีส่วนช่วยโรงเรียนก็คือจัดหาทุนนะครับส่งเสริม ทางด้านกีฬานะครับส่งเสริมทางด้านประเพณีนะครับแล้วก็รณรงค์ในเรื่องต่างๆนะครับเพื่อลดปัญหาเด็กเหล่านั้น ในปัจจุบันนี้เรามองว่าเทคโนโลเทคโนโลยีเนี่ยเพิ่มขึ้น ทันสมัยขึ้นแต่ว่าทำไม เด็กเรายังมีปัญหาทางด้าน คุณธรรมต่ำลงอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาของชุมชนที่เราจะต้องควรตระหนักนะครับ
โอ้ ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับด้านทุนการศึกษานะคะ ท่านประธานนักเรียนนะคะเราก็จะท่านนายกเทศมนตรีก็จะมีทุนการศึกษาให้นะคะท่านรับปากแล้วนะคะแล้วท่านก็ยังเชื่อมโยงไปในส่วนของคุณธรรมจริยกรรมนะคะคุณธรรมจริยธรรม คราวนี้เราก็ได้เรียนเชิญเจ้าคณะจังหวัดนะคะนครราชสีมานะคะ วัดเปี่ยมสุขนะคะ ขอ ท่าน ได้ ให้ สำหรับ ในฐานะที่ท่านนะคะเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะคะท่านได้เข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมในด้านการเรียนการสอนหรือว่ามีส่วนช่วยโรงเรียนอย่างไรบ้างคะท่านคะ
เจริญพรญาติโยม อาตมามีความเห็นนะว่าในปัจจุบันเนี่ย สังคมมีความเสื่อมโทรมเป็นอย่างมาก ขาดคุณธรรมจริยธรรม ในส่วนของทางวัดอาตมาอยากจะสอดแทรก ในการปฏิบัติธรรม ฟังธรรมแล้วก็เผยแพร่ธรรม ให้กับประชาชน นะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความสงบความใจเย็นแล้วก็ อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยได้อย่างมีความสุข ดังนั้น อาตมาเนี่ยอยากจะ ขอเวลา สักหนึ่งนาที กับญาติโยมที่อยู่ในห้องส่งแห่งนี้ ลุกขึ้นแล้วปฏิบัติตามอาตมาสักหนึ่งนาที จะเป็นการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานโดยการ เดินช้าๆนะครับแต่ว่า เป็นการก้าวย่าง ช้าๆนะครับทำไปพร้อมๆกันกับอาตมา
เดินทางไหนซ้ายขวา
อ่ะค่อยๆ เราจะเป็นการก้าวก้าวขาขวาก่อนนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องเดินเวียนนะครับเราเราจะ ก้าวอยู่กับที่
อยู่ที่ย่ำที่ย่ำที่
นะครับแต่ว่าเป็นการก้าวอย่างช้าๆนะครับเพื่อให้ เราเนี่ยดูจิตดูสมาธิดูตัวเองว่า เรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะก้าวขาขวาก่อนนะครับค่อยๆก้าวอ่ะยกขาขวาขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ต้องสูงมาก ครับ แค่นั้นนะฮะอ่ะ ขวา ย่าง หนอ
ว่าแล้ว
ซ้าย ย่าง หนอ
มีมีไฟหลวงพ่อ
ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่างหนออย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า ครับเป็นการเจริญพร เป็นการปฏิบัตินะครับเพื่อให้ ทุกคนเนี่ยมีความสงบร่มเย็นในจิตใจและความรู้ตัวตนนะครับก็จะเกิด ความสุขนะครับในการอยู่ในสังคมได้เจริญพร
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดเป็นอย่างยิ่งนะคะท่านได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับรายการเรานะคะ สำหรับ ในหัวข้อต่อไปนะคะเราจะมารับฟังในส่วนของผู้บริหารโรงเรียนนะคะเราอยากจะฟังเสียงสะท้อนนะคะว่าจากที่ได้ฟังในส่วนของนักเรียนนะคะชุมชนแล้วก็พระสงฆ์แต่ละส่วนจะเข้ามามีบทบาทในโรงเรียนนะคะแล้วในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารนะคะท่านจะมีปัจจุบันเนี่ยท่านมีการบริหารจัดการในส่วนของโรงเรียนของท่านยังไงคะ
ค่ะก็
ผอ.
สวัสดีนะคะดิฉันเป็นผู้บริหารนะคะของโรงเรียนเปี่ยมสุขนะคะเราจะมาทำความเข้าใจกันนะคะ เรามีการบริหารเริ่มจากผู้บริหารก่อนนะคะผู้บริหารเนี่ย ต้องมีภาวะผู้นำนะคะมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะมีความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ บริหารงานแบบมีส่วนร่วมนะคะ ในด้านบุคลากรในด้านบุคลากรเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะในด้านที่จะพัฒนานะคะ คุณภาพของโรงเรียนนะคะโดยเราเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้มีการส่งนะคะบุคลากรของโรงเรียนเราเนี่ยเข้าประชุมสัมมนานะคะภายในแล้วก็ภายนอกโรงเรียนเพื่ออะไรนะคะเพื่อพัฒนาส่งเสริมความรู้นะคะด้านการเรียนการสอนการบริหารจัดการนะคะหลักสูตรตลอดจนการทำงานเป็นทีมนะคะนอกจากส่งเสริมทางด้าน วิชาการแล้วด้านจริยธรรมเนี่ยเราก็มีการปลูกฝังนะคะให้บุคลากรของเราเนี่ยได้ทำงานเป็นระเบียบนะคะ ส่งเสริมให้ครูปฏิบัติตามหลักศาสนานะคะมีทัศนคติที่ดีในอาชีพนะคะความเข้าใจความเอาใจใส่ ให้กับผู้เรียนเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะคะต่อไปด้านนักเรียน เราส่งเสริมปลูกฝังยังไงนอกจากปลูกฝังทางด้านความรู้นะคะจริยธรรมคุณธรรมแล้วยังส่งเสริมทางด้านกีฬานะคะกีฬาเนี่ยนอกจากจะ ให้ร่างกายแข็งแรงแล้วนะคะเมื่อร่างกายแข็งแรงก็จะส่งผลในด้านจิตใจให้เรียนอย่างมีความสุขนะคะนอกจากนี้ในด้านสถาน อาคารเรียนนะคะแล้วก็มีการเอื้ออำนวยทางด้านอุปกรณ์อุปกรณ์การเรียนนะคะด้านคอมพิวเตอร์การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ โรงอาหารอย่างที่นักเรียนได้พูดไปนะคะเราได้มีการรับทุนจากชุมชนนะคะแล้วก็จะ ส่งเสริมพัฒนาโรงอาหาร ให้อาหารที่กับนักเรียนที่ มีประโยชน์นะคะกินทานได้อย่างอิ่มหนำสำราญนะคะห้องน้ำเนี่ยเราก็มีการ ทำความสะอาดหรือว่ามีการทำโครงการห้าสอขึ้นมานะคะ ในด้านของชุมชน ชุมชนเนี่ยเราก็มีการเชิญนะคะทางด้านผู้นำชุมชนเนี่ยเป็นกรรมการโรงเรียนภาคีเครือข่ายนะคะร่วมกับโรงเรียน ประชุมปรึกษาร่วมกันในด้านจัดการศึกษา นะคะสรุปทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยนะคะหนึ่งให้ความสำคัญทางด้านความรู้ทางด้านกีฬานะคะให้ทุกคนในโรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ในด้านศีลธรรมจริยธรรมนะคะเมื่อมีศีลธรรมจริยธรรมมีน้ำก็จะมีน้ำใจนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันนะคะแล้วก็ ให้ เอื้ออำนวยทางด้านสถานที่นะคะจัดการเรียนการสอนแล้วก็ด้านอาหารเนี่ยดิฉันเชื่อว่า ทุก อย่างที่ฉันพูดมาเนี่ยน่าจะทำให้บ้านหลังที่สองของนักเรียนเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับนี่ก็เป็นเสียงของท่านผู้อำนวยการจารุวรรณนะคะของโรงเรียนเปี่ยมสุขของเรานะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากโรงเรียนตัวอย่างนะคะโรงเรียนระดับประเทศนะคะเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนอย่างครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่มีการสนับสนุนระหว่างชุมชนนะคะแล้วก็ทางด้านในส่วนของวัดนะคะก็เข้ามามีส่วนร่วมในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมนะคะในส่วนของนักเรียนนักเรียนก็ได้สะท้อนให้ท่านผู้อำนวยการทราบว่าอาจจะยังไม่พอในส่วนของงบประมาณในการทุนการศึกษาห้องน้ำห้องท่าอย่างนี้ท่านผู้อำนวยการก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าจะเพิ่มเติมในส่วนไหนจะดูแลในด้านไหนบ้างนะคะซึ่งวันนี้เราต้องขอขอบคุณโรงเรียนระดับประเทศของเรา นะคะขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนเปี่ยมสุขนะคะเป็นโรงเรียนดีเด่นระดับประเทศนะคะสำหรับรายการคืนความสุขให้กับคนในชาตินะคะเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ดิฉัน ร้อยโทชลรัศมีงานทวีสุขขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ